โพธิรักษ์ โพธิกิจ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สัญจรงานฉลองหนาว ธรรมชาติอโศก ครั้งที่ สิบเอ็ด เป็นวันที่สามเช้านี้เป็นวันแรกของงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ พ่อครูจำวัดที่อาคารภูฟ้าในเขตสงฆ์ ซึ่งทางภูผาฟ้าน้ำจัดให้อยู่ในที่มิดชิด อุณหภูมิตอนเช้าณที่จำวัด พ่อครูวัดได้ภายในห้องที่ปิดสนิท วัดได้ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ แต่ภายนอกอาคารนั้นวัดได้ สี่จุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งต่างกันมากเลยค่ะ ระหว่างในห้องกับนอกห้อง หลังจากตื่นนอนค่ะ พ่อครูก็ได้ออกกำลังกายด้วยการทำโยคะ แม้ว่ามาบนดอยนะคะ พ่อครูก็ไม่ประมาท ไม่หยุดเพียรในการรักษา แปด อ โดยเฉพาะข้อออกกำลังกาย ซึ่งหาคนทำได้ต่อเนื่องได้ยากอย่างพ่อครู แม้ว่ากิจการงานในการสืบสานพระพุทธศาสนาจะมีมาก พ่อครูก็ไม่เคยหยุดเพียรในการทำอายุให้ยืนยาว เพื่อประโยชน์ต่อโลกค่ะ ในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพ่อครูและสมณะได้เดินลงมาจากเขตสงฆ์เพื่อตั้งแถวรอออกบิณฑบาตที่หน้าศาลาซาวปี ก่อนบิณฑบาตพ่อครูก็ได้เดินชมโรงบุญมังสวิรัติที่อยู่บริเวณป่าต้นสักข้างศาลาซาวปี เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะ ที่ต่างคนต่างมาเป็นผู้ให้ค่ะ ในเวลา แปดนาฬิกาพ่อครูนำหมู่สมณะสิกขมาศออกบิณฑบาตที่หน้าศาลาซาวปี ผ่านไปบริเวณเส้นทางบ้านอย่ายึดผ่านบ้านรักสุขภาพ ตัดไปสู่บ้านบัวสวรรค์ แล้วก็ผ่านหลังโรงครัวค่ะ กลับสู่หน้าศาลาซาวปี ซึ่งมีญาติธรรมมารอใส่บาตรเป็นจำนวนมากแถวยาวเหยียดกันเลยค่ะ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาก็ถึงเวลาที่พ่อครูแสดงธรรมก่อนฉัน ที่ลานอเนกประสงค์ หน้าศาลาซาวปี วันนี้พ่อครูนะคะก็เน้นให้ผู้ฟังธรรมได้พัฒนาตนเอง พ่อครูบอกค่ะว่า พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญคนหยุดอยู่กับที่หรือว่าถีติ ท่านสรรเสริญคนที่ต้องอยู่อย่างเจริญ ต้องพัฒนาหรือว่าวุฒิ ท่านยังบอกนะคะว่า ธรรมะต้องนำหน้าความรู้ทางเทคนิค ทุกวันนี้เทคนิคเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ขาดธรรมะมาก การเทศของพ่อครูท่านก็จะมีตัวอย่างยืนยันเป็นบุคคลให้ปรากฏเห็นจริงหลายๆท่านที่สามารถหลุดพ้นจากมิจฉาอาชีวะห้าทำงานฟรีทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแบบไม่มีค่าจ้างแรงงาน คารวะสามารถบรรลุธรรมเป็นขั้นเป็นตอนได้คารวะที่เป็นอริยบุคคลจะไปช่วยมนุษยชาติและจะเป็นตัวหลักของสังคม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาก็สิ้นสุดการแสดงธรรมพ่อครูก็มาฉันภัตตาหารเพลภายในศาลาเซ้าปี มีชาวหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะอย่างเช่นคุณแสงจันทร์ที่มาจากบ้านหัวเราก็ได้นำข้าวสารมาถวายพ่อครูเพราะถือว่ามาช่วยงานบุญด้วยกันค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นพิธีเปิดงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกครั้งที่สิบเอ็ดโดยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัวเราจากนั้นก็เป็นการแสดงตีกลองสะบัดชัยโดยนักเรียนจากสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ ในช่วงฉันวันนี้ก็มีลูกๆหลานๆสัมมาสิกขาทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าเข้ามากราบนมัสการพ่อครูมีทั้งสัมมาสิกขาราชธานีอโศกชั้นม หก ซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็จะจบการศึกษาพ้นรั้วสัมมาสิกขาก็ได้มาร่วมกิจกรรมเตรียมงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกตั้งแต่ก่อนงาน และก็ยังจะช่วยเก็บงานจนสำเร็จค่ะ ทีมศิษย์เก่าจากภูผาฟ้าน้ำก็ยังเหนียวแน่นในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์เสียสละหลายคนนะคะหยุดเรียนหลายคนหยุดงานเพื่อมาช่วยงานผู้ใหญ่ในชุมชนวันนี้มากันถึงสิบแปดคนเลยค่ะที่เข้ามากราบพ่อครู พ่อครูก็ยังให้ข้อเตือนใจให้ทุกคนหมั่นฟังธรรมให้มาช่วยงานผู้ใหญ่ในชุมชนบ้างสมบัติข้าวของในชุมชนก็เป็นของทุกคนต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ทั้งทางตรงหรือว่าทางอ้อม ให้คิดกันดูจะไปช่วยได้ไหมอย่าตอบแค่ว่ามาบ้างให้มาบ่อยๆหรือว่ามาอยู่เลยก็ได้ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพ่อครูก็เดินลงมาชมการแข่งขันกีฬาอริยะประเภทเก็บฟืนซึ่งพ่อครูก็บอกนะคะว่าเป็นกีฬาสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ชีวิตของการเก็บฟืนเป็นเรื่องปกติของชาวป่า ในทางรูปธรรมก็รู้จักใช้เวลาใช้แรงงานดีกว่าไปวิ่งเล่นเตะบอลกันเหนื่อยเปล่าในทางนามธรรมนั้นก็จะมีปัญญามีความชำนาญในทักษะต่างๆในการหาฟืนมีจิตวิญญาณก่อให้เกิดความสามัคคี กีฬาอริยะอีกชนิดหนึ่งค่ะที่น่าสนใจก็คือกีฬาเก็บผักป่าพื้นบ้านที่ต้องมีหลากหลายชนิดและที่สำคัญค่ะ ต้องบอกคุณสมบัติของพืชผักแต่ละชนิดให้ได้ว่ามีประโยชน์หรือว่ามีโทษอย่างไร พ่อครูก็ยังได้ไปชมบริเวณตลาดอริยะค่ะที่มีชาวบ้านใกล้เรือนเคียงมาเข้าแถวรอรับคูปองซื้อของกันตั้งแต่เช้าซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่ายทีมงานก็ได้สำรวจความเห็นของชาวบ้านนะคะว่าต้องการสินค้าอะไรบ้างจึงได้สินค้าที่ตรงกับความต้องการของชาวบ้านค่ะเช่นเกลือหกถุงทุนอยู่ที่สิบเจ็ดบาทก็ขายสิบบาทน้ำตาลสองกิโลกรัมทุนอยู่ที่สี่สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ก็ขายยี่สิบบาทน้ำมันที่เป็นถุงสองถุงราคาทุนแปดสิบบาทก็ขายสี่สิบบาทสินค้าทั้งสี่อย่างนำมาจำหน่ายเป็นชุดซื้อสะดวก จากราคารวมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ก็จำหน่ายในราคาชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะยังมีเครื่องมือทางการเกษตรของร้านที่ชื่อว่าร้านสุขโขเช่นมีดขอนะคะราคาทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทก็ขายในราคาแปดสิบบาทมีดตรงทุนอยู่ที่สองร้อยสิบบาทก็ขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเสียมราคาทุนอยู่ที่เจ็ดสิบบาทขายในราคาสี่สิบบาทคราดค่ะราคาทุนอยู่ที่แปดสิบบาทก็ขายในราคาห้าสิบบาทเป็นการขายในราคาอริยะต่ำกว่าทุนซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากจากชาวบ้านใกล้เคียงค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะพ่อครูก็ได้เมตตามาชมการแสดงของลูกๆหลานๆ ในการแสดงของพวกเรานะคะก็เป็นไปอย่างพี่ๆน้องๆบางคนก็มาร้องเพลงถวายพ่อครูด้วยความตั้งใจแต่ด้วยขาดการฝึกซ้อมก็มีบ้างนะคะที่การร้องเพลงก็จะร้องกันแบบขาดๆกันเกินเจริญในธรรมค่ะค่ำคืนนี้พ่อครูก็ยังคงเมตตาแจกล็อกเก็ตรูปพ่อครูกับเข็มกลัดพญาแร้งแปดสิบปีไม่มีแก่ตลอดทั้งคืนสลับกับการชมการแสดงแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆหลานๆค่ะ เวลาที่พ่อครูเห็นลูกๆหลานๆกำลังเพลิดเพลินกับความบันเทิงพ่อครูก็จะแทรกธรรมะในการชมเข้าไปด้วยเปรียบเสมือนพ่อครูกำลังสอนการชมการแสดงแบบมีปัญญา การร้องเพลงแบบโลกีต่างกับการร้องเพลงแบบโลกุตระอย่างไรท่านก็จะบอกสอนเราในงานนี้ด้วยค่ะ สิ่งที่น่าประทับใจสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็คือการแสดงของคุณชัชวาลซึ่งเป็นชาวปกาคยอบ้านหัวเราที่มาร้องเพลงถวายพ่อครูแล้วก็มากราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งวันไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำกุศลใส่บาตรการหอมแหงทำแนวกันไฟการจัดโรงบุญการฟังธรรมการแข่งขันกีฬาอริยะ การจัดตลาดอริยะ หรือว่าแม้กระทั่งความบันเทิงที่เป็นความบันเทิงแบบเรียบง่าย สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ล้วนก่อให้เกิดการเป็นมิตรดี สหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดี เกิดความระลึกถึงกัน รักกัน เคารพกัน มีพลังสนามแม่เหล็กก่อให้เกิดสารณียธรรมหก เกิดพุทธพจน์เจ็ด เกิดพลังรวมเป็นเอกีภาวะ ในการทำกิจกรรมกิจการ เพื่อประโยชน์ของสังคม เป็นพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ
จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย